วันนี้เป็นวันอังคารที่สี่ กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การ ถวายการอำนวยความสะดวกการ ให้การอุปถัมภ์ หรือการถวายสวัสดิการ กับพระสงฆ์ซึ่งเป็นพระผู้บริหารพระคณาจารย์พระเจ้าหน้าที่แล้วก็ พระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งก็จะมีนิสิตปริญญา ตรีปริญญาโทและก็ ปริญญาเอก ในภาคเช้าและภาค ภัตตาหารเพล พระนิสิต ที่ ประสงค์ต้องการจะร่วม กระทำภัตกิจฉันภัตตาหารเพลเช้าก็ เจ็ดนาฬิกา ถึงเวลาประมาณแปดนาฬิกาครึ่ง ถึงเก้านาฬิกา ถวายที่อาคารหอฉันชั้นสอง ชั้นสอง แล้วก็ ที่ ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ในสิบเอ็ดนาฬิกาตรง ทางมหาวิทยาลัยก็ จัดภัตตาหารเพลถวาย แก่พระสงฆ์อีกครั้ง ซึ่งการถวายภัตตาหารเพลนี้ก็มีเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ก็พระสงฆ์ที่มา ทำการศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยไม่ต้องเสียปัจจัยในการซื้อ ภัตตาหารฉันเอง ทางมหาวิทยาลัยก็ได้รับงบประมาณจากการร่วมบริจาคของคณะพุทธศาสนิกชน แล้วก็นำปัจจัยตรงนั้น นะมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่พนักงานโรงครัวของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือปัจจัย อีกส่วนหนึ่งท่านที่ทำอาหารมาเอง ที่ทำอาหารมาเองก็ สามารถที่จะมารับถาด แล้วก็จัดเตรียมภัตตาหารถวายแก่พระสงฆ์ ที่มาร่วมรับภัตตาหารได้ นะถาดที่อยู่ข้างหน้าอย่างที่ ท่านสาธุชนได้เห็นอยู่ขณะนี้ อันนี้ทั้งพระนานาชาติและก็พระไทย พระเถรวาทและพระมหายาน มหายานอยู่ทางด้านทิศเหนือ นะที่มหาวิทยาลัยได้จัดเตรียมเอาไว้ ในทางด้านทิศเหนือ เป็นอาหารเจ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ ของเรา ถวายอยู่ทางด้านทิศเหนือ จะมี มหายาน จากประเทศ เวียดนาม จาก ไต้หวันจากฮ่องกง ขณะนี้พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พระธรรมวัชรบัณฑิต อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านก็มา เป็นประธานสงฆ์ รับอาหารบิณฑบาตจาก คณะ ท่านเจ้าภาพ ซึ่ง ทุกๆวันพระเดชพระคุณก็จะ มาเป็นกำลังใจ เจริญศรัทธา กับคณะท่านเจ้าภาพ สัมโมทนียกถา ให้พร กับคณะเจ้าภาพ จุดสำคัญก็คือเป็นกำลังใจ กับทุกๆฝ่ายทั้ง พระผู้บริหาร พระคณาจารย์พระ เจ้าหน้าที่และก็พระ นิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สำหรับในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พระเดชพระคุณสุขภาพ ไหวสุขภาพดีขึ้น ก็มา ร่วม ฉันภัตตาหารเป็นกำลังใจกับ คณะท่านเจ้าภาพหรือเจริญศรัทธากับคณะท่านเจ้าภาพ คือถ้าท่านมาอย่างเดียวจะ ได้ทราบสารทุกข์สุขดิบ อาหารพอไม่พอสถานที่ สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือข้อวัตรปฏิบัติของพระสงฆ์ที่มานี้เป็นเช่นใด คณะท่านเจ้าภาพเป็นเช่นใด นะก็จะได้ทราบกัน โดยทุ่นทวนและก็แก้ปัญหาได้ถูกต้อง ขอ การโมทนา กับพระเดชพระคุณองค์ที่การพอดี และกับพระสงฆ์ทุกรูปและขออนุโมทนากับคณะท่านเจ้าภาพทุกท่าน ภาพบรรยากาศบุญกุศลเหล่านี้จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน